ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะ เป็นตัวแทนรมป2ห้อง2ค่ะ ดิฉันนางสาวอมรรัตน์ใจแสน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิทยาพรอภิมงคลศักดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะนางสาวประภัสสรศรีไพรค่ะ
สวัสดีค่ะ นางกาญจนาบุญสถิตค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณครูปฐมวัยต้นแบบกันนะคะ เดี๋ยวเรามาให้คุณครูเขาแนะนำตนเองดูนะคะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูเล็กนะคะ ชื่อจริงก็นางสาววิไลพรทองพีระค่ะ อายุ 39 ค่ะ
จบการศึกษาจากที่ใดมาคะ
จบจากสถาบันราชภัฏนครราชสีมาค่ะ
แล้วตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไหนคะ
อยู่โรงเรียนพัทยาอรุโณทัยค่ะ
คุณครูเล็กดำรงตำแหน่งอะไรอยู่คะ
ครูผู้สอนในระดับชั้นอนุบาล1ค่ะ
แล้วประสบการณ์การทำงานของครูเล็กนะคะกี่ปีแล้วคะ
ก็ตั้งแต่พ.ศ. 2542 นะคะ จนถึงปัจจุบัน 16 ปีค่ะ
แล้วคุณครูเล็กมีบทบาทหน้าที่และภาระรับผิดชอบอะไรบ้างคะเกี่ยวกับโรงเรียน
ถ้าหน้าที่หลักๆก็คือครูประจำชั้นค่ะ แล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือ รับผิดชอบโครงงานโครงการต่างๆของโรงเรียน เช่น กิจกรรมเข้าค่ายธรรมะ กิจกรรม ห้องน่าอยู่
ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นรางวัลที่ครูเล็กได้จากการปฏิบัติงานนะคะไม่ทราบว่าครูเล็กเนี่ยงานรางวัลทั้งหมดเนี้ยครูเล็กภูมิใจชิ้นไหนมากที่สุดคะ
ก็ภูมิใจชิ้นนี้นะคะ เพราะว่าเป็น รางวัลเครื่องราชค่ะ ที่ได้รับจากในหลวง ภูมิใจที่สุด
ค่ะอยากให้ครูเล็กค่ะช่วยนิยามความหมายครูปฐมวัยมืออาชีพในทัศนคติ
ค่ะใน ทัศนคติส่วนตัวนะคะ ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเปรียบเสมือนแม่คนที่สองค่ะ ที่ดูแลให้ความรักความอบอุ่นให้ความรู้กับเด็ก
อ่าคุณครูเล็กยึดหลักธรรมใดในการทำงานคะ
ค่ะก็มีความอดทนแล้วก็รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่รับมอบหมายแล้วก็รักและก็เมตตาเด็กๆค่ะ
คุณครูเล็กมีหลักในการพัฒนาตนเองอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็จะเข้ารับการอบรมสัมมนาเกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนการสอนใหม่ๆแล้วก็จะนำมาใช้ในห้องเรียนของเราเพื่อมาพัฒนาเด็กเพื่อมาสอนเด็ก
ครูเล็กอะค่ะมีการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมอย่างไรให้กับเด็กบ้างคะ
ค่ะก็จะฝึกให้เด็กอยู่ร่วมกันในสังคมช่วยเหลือแบ่งปันรักกันแล้วก็ รู้จักการอดทนรอคอย มีวินัย
แล้วอยากทราบว่าในการปฏิบัติงานนะคะครูเล็กมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
สำหรับปัญหานะคะก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องผู้ปกครองค่ะผู้ปกครองบางท่านเนี่ยไม่มีเวลาให้กับเด็ก ทำให้เด็กคนนั้นน่ะมีพัฒนาการช้าไปกว่าเพื่อน
แล้วครูเล็กมีแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างไรอะคะ
ค่ะสำหรับเด็กที่มีพัฒนาการช้ากว่าเพื่อนก็จะให้เวลาเขามากหน่อยแล้วก็ คุณเล็กก็จะให้ความเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษกว่าเด็กคนอื่น
คุณครูเล็กมีข้อเสนอแนะในการประกอบวิชาชีพอย่างไรบ้างคะ
ค่ะคุณครูก็ต้องรักในอาชีพของเราอาชีพครูของเรานะคะแล้วก็รักลูกศิษย์ของเราเปรียบเสมือนเป็นลูกของเราจริงๆนะคะแล้วก็ให้ความรักการดูแลเอาใจใส่เพื่อที่เขาจะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีต่อไปค่ะ
วันนี้เราก็จบการสัมภาษณ์คุณครูปฐมวัย มืออาชีพของเรานะคะเราพวกเราทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนขอขอบคุณคุณครูเล็กที่มาให้ความรู้ข้อคิดดีๆแก่เรานะคะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้น